ไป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 เล่นกับเขาไปเล่นกับเขาเร็ว ไปไปเล่นกับเขาเร็ว เร็ว นั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อมาเลี้ยงลูกอยู่ที่นี่
ครับ
<laughs> โอ้ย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  โอ้ย อืมไปใช่ลูก
ไปเร็วไปเร็วด้วนด้วนมารับเลยเร็ว
อืม อืม
เออ
<laughs> ไปเร็ว เร็วลูก อืม โอ้ <laughs> ตัวนี้ขี้ใส่เลยเหรอ
อย่าเข้าไปใกล้ๆนะเดี๋ยวจะขี้ใส่
<laughs> นู่นนู่นลูกนู่นลูก จะฉี่ใส่แล้วน่ะ
ด้วนด้วน อย่าขี้ผ่านนะพี่ คนตะฝาด
<laughs>
มาเร็วมาเร็วชลี
ไปแล้วลูก
ชลีมานี่มานี่เร็วมานี่
ไปแล้วลูก <laughs>
เออ เออ